ร้องกับเรื่องนี้นะครับมี คุณผู้หญิงนะครับย่านพัฒนาการร้องเรียนมากับทีมข่าวระวังภัยนะครับที่เรารู้กันนะครับว่า นอกจากพวกลวนลามผู้หญิงแล้วยังมีพวกโรคจิตชอบโชว์ของลับด้วยนะครับ เรื่องนี้จะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับทีมข่าวระวังภัยของเราคุณนพดลศรีทวีกาศลงไปตรวจสอบครับ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณป้ายรถเมล์ที่นักศึกษาสถาบันศึกษาแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการร้องเรียนมา พบว่าป้ายรถเมล์อยู่ตรงข้ามสถานศึกษาอยู่ห่างประมาณ หกสิบ เมตร มีสะพานลอยข้าม ส่วนถนนหน้าสถาบันนั้นมีอยู่ หก เลน จุดที่ตั้งของป้ายรถเมล์ค่อนข้างเปลี่ยว สะพานลอยที่อยู่ตรงข้ามก็อยู่ห่างพอสมควร เป็นจุดที่คนร้ายสะดวกที่จะก่อเหตุ รวมไปถึงคนร้ายโรคจิต ที่จะมาโชว์ของลับให้กับนักศึกษา เหตุการณ์นี้มีนักศึกษาหลายคนเจอด้วยตนเอง ไม่ว่าจะโดนจี้ชิงทรัพย์ หรือเจอคนร้ายโรคจิตมาโชว์ของลับให้ดู จนต้องมีการระมัดระวังป้องกันตัวเองในระหว่างเดินทางออกจากสถานศึกษาเพื่อมารอรถประจำทางที่ป้ายรถเมล์
ระวังตัวยังไงบ้าง
หนูแบบว่าก็อาจจะมีเพื่อนมารอเป็นเพื่อนแล้วไม่ก็แจ้งรุ่นพี่บอกว่าหนูให้มาเป็นเพื่อนหน่อยอะค่ะมาส่ง
เนี่ยเวลา น้องๆไปไปนั่งที่อ่าตรงป้ายรถเมล์เนี่ยจะมี เอ่อมาโชว์มาอะไรเนี่ยเคยเคยได้ยินข่าวไหมครับ
ค่ะ ก็จะมีตรงนี้ก็ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เป็นพวก โรคจิตอะค่ะ เหมือนนั่งอยู่แล้วเขาก็เวลาผู้หญิงเดินผ่านเขาก็จะชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา
อ๋อ ครับ
พวกเด็กก็จะไม่กล้าไปนั่งป้ายรถเมล์
เรามีวิธีป้องกันยังไงบ้าง
แล้วก็ไม่อยู่ใกล้ๆเขาค่ะ เดินออกห่างๆออกมา แล้วถ้ารถเมล์มาก็รีบขึ้นเลย
นอกจากคนร้ายโรคจิตจะเลือกก่อเหตุตามป้ายรถเมล์หน้าสถานศึกษาต่างๆแล้ว ยังมีอีกหลายจุดที่คนร้ายโรคจิตได้ลงมือก่อเหตุ ไม่เว้นแม้แต่สถานที่ที่คนพลุกพล่าน เช่น สถานีรถไฟ บี ที เอส คนร้ายจะหาวิธีเบียดเข้าไปหาเหยื่อเพื่อกระทำการอนาจาร
เคยเจอเป็นโรคจิตอะค่ะ แต่ว่าไม่เชิงว่าโชว์ เจอบน บี ที เอส อะค่ะ แล้ว บี ที เอส คนมันเยอะมาก แล้วแบบยืนเบียดกัน แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ คือเขาก็มายืนแบบชิดข้างหลังเราเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่ว่าพอมันแบบคนมันเริ่มน้อยแล้ว เขาก็ยังมายืนแบบยืนแบบชิดเรามากเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสงสัย ก็เลยหันไปถามบอกว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่เขาก็แบบเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้ว สักพักใหญ่ๆนึงก็ยังเป็นอย่างนี้อีก ก็เลยตะโกนขึ้นมาว่าโรคจิตปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รีบวิ่งลงจาก
อ๋อ
บี ที เอส เลย
จิตแพทย์ได้แนะนำผู้ที่ตกเป็นเป้าของคนร้ายโรคจิต หากเจอด้วยตนเองจะต้องทำตัวนิ่งๆ ไม่ตื่นเต้นตกใจ เพราะหากตกใจก็ยิ่งทำให้คนร้ายยิ่งสนุก สะใจ และมีความสุขทางเพศมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้เดินเลี่ยงหลบหนีไป
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าโจรกลุ่มนี้ค่ะเป็นพวกความผิดปกติทางจิตนะคะ
ครับ
ภาษาไทยเรียกว่ากามวิปริตค่ะ
ครับ
หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าพาราฟิเลีย
ครับ
นะคะ ก็คือพวกนี้จะรู้สึกมีความสุขสมอารมณ์ทางเพศเป็นอย่างมาก ถ้าได้มีพฤติกรรมที่ผิดปกติ เช่นชนิดแรกที่ชอบโชว์อวัยวะเพศหรือว่าโชว์ของลับในที่สาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเจอปุ๊บให้นิ่งๆเฉยๆทำเป็นแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่สนใจแบบรู้สึกเหมือนเธอไร้ตัวตนแบบนี้ค่ะ
ครับ
พวกนี้ก็จะแบบซึมจ่อยผิดหวังไปแบบนี้ค่ะ ส่วนประเภทที่สองเป็นพวกที่ชอบแบบไปถูไถแบบอวัยวะเพศของตัวเองกับคนอื่นๆในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นบนรถโดยสารตามป้ายรถเมล์หรือว่าที่มีคนเบียดเสียดแบบนี้ค่ะ พวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้แบบทำไปเรื่อย เขามีการเลือกเหยื่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหยื่อที่เขาจะเลือกก็คือคนที่ไม่สนใจ ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม เหม่อลอยขาดสติ โดยเฉพาะคนที่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือแบบนี้ค่ะ ในกรณีที่แบบถูกลวนลามอนาจารอะไรก็สามารถไปแจ้งเจ้าหน้าที่ณตรงนั้นได้ หรือว่าอยู่บนรถเมล์ก็แจ้งกระเป๋ารถเมล์ได้ค่ะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ค่อยได้รับแจ้งเรื่องดังกล่าวแต่อย่างไร แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการลงพื้นที่เพื่อป้องปรามอาชญากรรมเพื่อไม่ให้เกิดขึ้น หรือการติดไฟส่องสว่างในที่มืดและจุดที่เป็นที่เสี่ยงไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นกับนักศึกษาและประชาชนโดยทั่วไป อีกทั้งฝากถึงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ หากเจอคนร้ายโรคจิตโทรแจ้งตำรวจได้ทันที
ครับทุกวันนี้สื่อลามกอนาจารมีให้เห็นการดาดดื่นครับ โจรโรคจิตก็เช่นเดียวกันครับหาวิธีสนองตัณหาตัวเองครับเช่นการโชว์ของลับให้กับหญิงสาวได้ดูที่ผ่านมามีทั้งแจ้งความและไม่แจ้งความสิ่งสำคัญที่รองสารคามต้องขอฝากเตือนนั่นก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอบคุณคุณนนทพัฒน์สุขทวินถ่ายภาพรองสารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมสบายดีครับ
ขอบคุณพันตำรวจโทหญิงอัญชุรีธีระวงศ์ไพศาลนะครับ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และยังเป็นผู้ชำนาญการจิตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่ให้ข้อแนะนำดีๆ เตือนภัยกับสุภาพสตรีนะครับ